อุตสาหกรรมปศุสัตว์และการเกษตรในภูมิภาคเอเชียยังคงเป็นหนึ่งกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ โดยในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า มีการคาดการณ์ว่า จี ดี พี ในภาคปศุสัตว์ของประเทศไทยจะขยายตัวขึ้นถึง สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ พร้อมมูลค่ารวมในภาคการเกษตรที่แตะ ยี่สิบแปดจุดเก้าหนึ่ง พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ส่วนในระดับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตลาดมีการเติบโตขึ้นเฉลี่ย หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี โดยคิดเป็นมูลค่ารวมกว่า ห้าร้อยสามสิบเอ็ดจุดแปดแปด พันล้านดอลลาร์สหรัฐ การประชุมและการแสดงสินค้านานาชาติในอุตสาหกรรมนี้ หนึ่งในเวทีสำคัญที่สะท้อนถึงพัฒนาการของอุตสาหกรรมคือ VIV Asia สองพันยี่สิบห้า ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ Impact เมืองทองธานี งานนี้มีผู้ประกอบการกว่า สี่สิบหก ประเทศ รวมกว่า หนึ่งพันสองร้อย ราย และคาดว่าจะดึงดูดผู้เข้าชมงานถึง ห้าหมื่น ราย
ค่ะ การจัดงานแถลงข่าวงาน VIV Asia Meet Pro Asia และ Horti Agri Next Asia ในวันนี้นะคะ ก็เป็นการที่จะบอกเล่ากับพี่ๆสื่อมวลชนนะคะ แล้วก็ผู้ประกอบการชาวไทยผู้ที่สนใจนะคะ ว่าเราจะจัดงานนี้นะคะ ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ณ Impact นะคะ Challenger หนึ่งสองสาม แล้วก็ ฮอ ห้าหกเจ็ด ค่ะ โดยงานนี้เนี่ยเอ่อเป็นงานระดับโลกที่มาจัดในเมืองไทยทุกๆ สอง ปีนะคะ เราจะจัดเป็นปีที่ สามสิบสอง แล้วค่ะ หรือว่าครั้งที่ สิบเจ็ด นะคะ แต่ว่าความพิเศษก็คือปีนี้เรารวม สาม งานเข้ามาด้วยกันนะคะ แล้วก็จะทำให้เราเป็นงานที่สมบูรณ์นะคะ ตั้งแต่เกษตร ปศุสัตว์ แล้วก็อาหารค่ะเอ่อเราจัดงานที่ Impact อันนี้จะเป็นปีที่สองค่ะ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมันพิเศษตรงที่เราจะจัดงานทั้งสองด้านของ Impact เลย จากเดิมที่เราจัดที่ Challenger อะค่ะ ปีนี้เราขยายนะคะ มีโปรไฟล์ที่จะจัดงานฝั่งตรงข้ามด้วย โดยในฝั่งตรงข้ามอะค่ะ เราจะเน้นเรื่อง Feed Technology นะคะ Seed นะคะ แล้วก็เรื่องของการเกษตรเทคโนโลยีต่างๆค่ะ เอ่อการจัดงานทั้ง สาม วันนะคะ เราจะมีทั้งงานสัมมนานะคะ แล้วก็เอ่อการแสดงสินค้านะคะ โดยที่งานสัมมนาเนี่ยจะมีประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ หัวข้อสลับกันไปใน สาม วันนะคะ แล้วก็หัวข้อที่เป็นภาษาไทยจะมีประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ หัวข้อ ซึ่งก็เป็นหัวข้อที่ย่อยง่ายฟังง่ายนะคะ จากในหลายๆหน่วยงานทั้งสมาคมนะคะ ทั้งส่วนของผู้ประกอบการเองนะคะ จะมาแชร์เทคนิคต่างๆในการที่จะทำธุรกิจนะคะ อย่างเมื่อสักครู่เนี่ยก็มีผู้ประกอบการที่มาแชร์ session กับเราว่าอยากให้มาชมงานแสดงสินค้า เพราะว่าจะได้มาเปิดโลกว่าเออคนอื่นเขาทำกันไปถึงไหน ผลิตภัณฑ์ที่เรากำลังทำอยู่ หรือว่าธุรกิจที่เรากำลังทำอยู่ เอ่อ พืชที่เรากำลังปลูกเนี่ย มันเป็นแนวทางที่ใช่หรือเปล่าอะค่ะ แล้วก็ เอ่อ มันจะมีเทคโนโลยีใหม่ๆ หรือว่า เอ่อ เครื่องจักรใหม่ๆ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ที่ไม่เคยเปิดตัวที่ไหน จะมาเปิดตัวที่นี่ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นคือถ้าเราคิดว่าเราอยากที่จะ step ต่อไปแล้ว อยากที่จะทำธุรกิจใน step ต่อไป เอ่อ อยากจะดูว่าเราสามารถที่จะเริ่มดูตลาดใหม่ๆได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาดูที่งานนี้ได้เลยค่ะ ค่ะ ก็ในหลายๆบริษัทอะค่ะ ก็จะมี solution ที่เป็น เอ ไอ นะคะ มานำเสนอ แล้วก็ เอ่อทุกบริษัทจะเป็น solution ที่เอ่อเน้น sustainability ลดคาร์บอนเครดิตอันนี้แน่นอนนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นในเรื่องของปศุสัตว์อะค่ะก็อย่างที่บอกว่าเอเชียเราอะเราเรามีมูลค่าเศรษฐกิจในเรื่องของปศุสัตว์เกษตรที่ค่อนข้างสูง อย่างไรก็ตาม นโยบายเรื่องกฎหมายต่างๆของประเทศไทยอะค่ะคิดว่าในอนาคตจะเป็นเน้นไปในเรื่องของการลดคาร์บอนเครดิตนะคะเพราะฉะนั้นก็มาอัปเดตนวัตกรรมต่างๆได้ที่นี่ค่ะการจัดงานในครั้งนี้นะคะได้รับความร่วมมือจากหลายๆหน่วยงานนะคะไม่ว่าจะเป็นกระทรวงเกษตรของประเทศไทยนะคะแล้วก็กระทรวงเกษตรของในหลายๆชาตินะคะเราก็จะมี pavilion ต่างประเทศด้วยไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกานะคะอังกฤษฝรั่งเศสนะคะจีนไต้หวันอินเดียเป็นต้นนะคะมาออกงานนะคะนอกเหนือจากนี้เนี่ยเราก็มีสมาคมต่างๆนะคะที่เกี่ยวข้องทั้งในด้านเกษตรปศุสัตว์แล้วก็ประมงนะคะทั้งไทยและต่างประเทศค่ะก็มากันทั่วโลกเลยค่ะ ค่ะฝากนะคะสำหรับผู้ที่สนใจเข้าชมงานนะคะสามารถลงทะเบียนเข้าชมงานล่วงหน้าได้นะคะที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 นะคะ วิฟเอเชีย ดอท เอ็น แอล นะคะเราสามารถลงทะเบียนเข้างานล่วงหน้าได้ฟรีนะคะโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะนอกจากนี้ค่ะเราสามารถนำ คิว อาร์ Code นะคะมาโชว์แล้วก็ขึ้นรถ Shuttle Bus นะคะรับส่งนะคะจากสถานีรถไฟใต้ดินสายสีชมพูนะคะสถานีศรีรัชเข้า Impact ได้ฟรีค่ะ สิบสองถึงสิบสี่ มีนาคมนะคะวันพุธถึงวันศุกร์นะคะ สิบโมงเช้าถึงหกโมงเย็นค่ะแล้วพบกันค่ะ